พี่น้องดูนะครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนี่รอบที่ 3นะครับขอนแก่นเนี่ยรถติดแล้ว
เห็นไหม เนี่ยมัน ถึง150ไหม
เนี่ย
150ไหม
รถติดนะครับมีด่านอีกแล้วครับผม
อันนี้สภ. บ้านเป็ด
อสพบ้านเป็ดเอ้า เนี่ย
สภ.บ้านเป็ดภูธรจังหวัดขอนแก่น
โอ้แปลกใจ โอ
จุดตรวจ้ขันวินัยจราจร
กีดขวางการจราจรน่าดูเลยครับรถติดครับ ก่อนถึงปั๊ม หิวข้าวก็หิวบัดนี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้างหน้าเนาะไอ้กินเตี๋ยวเป็ดข้างหน้า
เตี๋ยว 100 เมตร
โอ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด100 เมตรยังถูกต้องเลยเนี่ย
้ โอ้เดี๋ยวนี่มีกล้องอยู่ ครับด่านอะไรเนาะหัวหน้าเอ้ย
อ๋อกวดขันวินัยจราจรครับพี่
ล่ะโอ้โหรอบเมืองเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ชิดซ้ายก่อนก็ได้
ครับเดี๋ยวผมดูด่านสักแป๊บเนาะ ไปนู่นก็ได้ ตำรวจเรียกกวักมือ เขาเข้านู่น เรียกเข้านู่นโอ้เขากิน เข้าไปนู่นเลยโอ้
โอ้โดนชุดใหญ่2 คนเลยก็ผมหนีแล้วพี่
ละ <laughs> โอ้เอา โอ้ยมีเหตุอย่างน้อเอิญดูใบขับขี่
โอ้ยเนาะจักดานผู้เจ้ามือนี่
ฮะ
เอากระจกขึ้น
เอาเยี่ยมชมหน่อยโอ้สวัสดีเพื่อนของทองคำนนท์ โอ้ยด่าน ปิดหน้าปิดตาแต่น้อหัวหน้าเลย อะไรครับ
ตามการ
โอ้ยเข็มขัดห้อยกุ้งเข็มขัดห้อยเข็มขัดห้อยเปิดนู่นเข็มขัดไอ้นั่น โอ้มี อ่ะเยี่ยมชมโอ้ปรับอยู่นี่เลย
กินยาก
ปรับอยู่นี่เลย
หากินยากอยู่ซุมื้อ หาทำมาหากินยากนะ โอเคบ่
เดี๋ยวดูด่านหน่อยเดี๋ยวดูด่านหน่อยก็ด่าน ครับหัวหน้าด่านอยู่ไหนครับพี่
ไปนู่นเดี๋ยวถามไปถามนู่นครับไปถาม
อยู่นี่เหรอ ได้เดี๋ยวผมใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมจะถามเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไปพี่นู่น
โอเคเดี๋ยวผมจะถาม โอ้ กุ้ง เดี๋ยวรอถามหัวหน้าด่านไหม
เอาได้
ว่าทำไมด่านมันตั้งถี่ขนาดนี้โอ้รอบเมืองนะครับรอบเมืองผมจะรายงานให้ดูนะครับรายงานหน่อยเมื่อกี้มาเจอตรงไหนบ้าง
สภ.เมืองใหม่
เมืองใหม่อ
แล้วก็
ยู่ก่อนเข้าขอนแก่นใช่ไหม
มาจากเชียงยืน
แต่อยู่จังหวัดขอนแก่นแหละเนาะใช่ไหม
ใช่ในเขตรอบเมืองอ่ะ
แล้วทีนี้
ก็มาที่สภ.เมืองอันนี้เป็นด่านความเร็วแล้วก็มาที่สภ.บ้านเป็ด
นี่บ้านเป็ด
ไม่รู้วันน่าจะตั้งอีกอ่ะ
เวรุวันรอบเมืองออกไปอุดรนะ
น่าจะ
คิดว่าน่าจะ
รถติดยาวเลย
มันกระทำ
ไม่สนใจหรอก
ต้อง ประชาชนเดือดร้อนแค่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ ผมจะ
แต่ไม่สนใจอ่ะติดก็ติดไปช่างแม่ง
ใช่ โอ้รถติด เราดูรถติดนะครับรถติด นี่เหลืออยู่2เลนค่อยๆบีบเข้ามา นี่กีดขวางการจราจรไหมครับพี่น้องพี่น้องลองดูว่าแต่ผมมองว่า ไม่สะดวกอ่ะ ไม่สะดวก ไม่สะดวกมีเจ้าหน้าที่3 นาย 3 นาย ครับว่าไงครับพี่
แล้วไปตัวเจ้า
แล้วยังไงครับพี่
แล้วไปเสร็จหรือยัง
ไม่มี
เสร็จ
ฮะ
ถ้าเสร็จแล้วออกมาเลย
โอ้จะให้ผมออกแล้วโอ้โหแล้วเรียกผมทำไมทีแรกผมจะดูหน่อยหนึ่งได้ไหมครับ
ลูกไม่จับสิ่งปกคลุมป้องกันการตกหล่นเขาเรียกมาว่ากล่าวตักเตือน
ตรวจสอบไง
อ๋ออันนี้เหรอ
ไม่
ออกมาเลย
โอ้มันไม่ร่วงหรอกครับวิ่งมาไม่ร่วงครับ
ไปรถพี่ไหม
คุณไม่ผิดอะไรคุณก็ไป
ครับรถเขา
ไม่ติดก็ไป
บอกอะไรค
จบแล้ว
นให้จบแล้วว่า
มานี่มานี่มานี่
ก็ไม่เกี่ยวพื้นที่อะไรเลยคุณไปคุณไปสิครับคุณเสร็จหมดแล้ว
บรรทุกไม่จัดสิ่งปกคลุมป้องกันการตกหล่น
มันไม่หล่นหรอกครับเมื่อกี้ผมมัดมาหมดแหละแต่นี่ผมเอาส่งไปแล้วแล้วมันเหลือแค่นี้
โอเคไหม ไม่โอเคไหมโอเคไหม
ขอไปสั่ง
ไม่ใช่เขาเรียกมาตักเตือนแล้วก็ไป
ถ้าผิดออกไปสั่ง
ขอไปสั่ง
จะสั่งอะไร
เรียกมาตักเตือน
ที่บอกว่าบรรทุกไม่มีสิ่งปกคลุมขอไปสั่ง
เออไม่เสร็จหรือยัง
ไป
ขอไปสั่งมา
เสร็จแล้วก็ไป
ไปไหนอ่ะ
แต่ว่าก็ไปก็เสร็จหรือยังก็ไป
โอเคไปทำธุระของคุณไปครับ
โอ้ผมจะจอดไม่ได้เลย
จอดทำไม
เรียกจอดแล้วก็จอดสิ
มันไม่มีเกี่ยวข้องอะไรกับคุณนะคุณ
ผมจะถามหัวหน้าด่าน
ไปนู่นไปนู่นอย่าไป
ไป
แต่ว่าแกทำงานอยู่ผมเลยรอก่อนแป๊บนึงเข้าใจไหมครับ
ว่ากล่าวผมไม่มีอะไรผมถ้าผมหยุดเอาไปสั่งมา
ไป
เขาห้ากล่าวเราก็ไป
ไม่ผมไม่เอาว่าเก่ายังไงผมไม่ผิดอ่ะมาว่าเก่าผมได้ไง
ทำไม ไปนู่นไปนู่นไง ไปนู่นมันก็จะ
เอาไปสั่งมาถ้าผมผิด
ไปนู่น
ไปนู่น ไปเสร็จแล้วก็ไป
เนี่ย
ไปมันขวางทางอื่นเขา
ถ้าผมผิดก็เอามาดินี่ว่าเก่าทำไมอ่ะ
ไปเสร็จแล้วก็ไป ไม่ใช่เสร็จแล้วก็ไป
แค่นั้นเสร็จแล้วก็ไปเนาะ
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
โอเคโอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวจัดการรถออกให้จัดการรถออกให้
ถาม
รถพี่ใช่ไหม
มันโกหกไม่ได้แล้วครับ
ไม่รถพี่ใช่ไหม
รถผม
เชิญขึ้นรถเดี๋ยวผมจะบอกรถให้มาแล้ว
ให้เขาไปก่อนก็ได้ ไม่รีบ ให้เขาไปก่อนได้ไหมอ่ะผมไม่รีบ ได้ไหม หาเออเดินออนรถเดินออนรถ เดินออนรถ
เดี๋ยวจะถามหัวหน้าเขาก่อนว่าทำไมด่านเนี่ยมันถึงขนาดตั้ง รอบเมืองขนาดนี้ใช่ไหม เนี่ยมาเนี่ยเจอ3ด่านอ่ะแปลกใจมาก ในขอนแก่นเนี่ยเจอ3ด่านอ่ะ
เรื่องรถติดเรื่องรถติดครับยาวเหยียดเลยผม
รถติดครับ นี่คือ ภาระของประชาชนหรือประชาชนกำลังเดือดร้อน
ต้องจำใจต้องจำใจ
นะครับต้องจำใจที่ว่า เดี๋ยวผมถามหัวหน้าพี่แป๊บนึงว่าด่านเนี่ยไม่ได้ประสานงานกันเลยเหรอทำไมด่าน
เดี๋ยวผมเลื่อนไปข้างหน้า
เดี๋ยวขยับไปหน้าก็ได้
เลื่อนไปข้างหน้าได้ไหม
ไม่ พี่ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนเร็วออกมาเลยออกมาเลยเสร็จแล้วก็ไป เสร็จแล้วก็ไปเลย
ไปถามหรือยังไปถามหัวหน้าแล้วก็ไป
ยังเอาเดี๋ยวถามครับพี่ขออนุญาตถามสักนิดเนาะ
ครับ
คือว่าผมมาเนี่ยเข้ามาขอนแก่นตรงนู้นอ่ะด่านหนึ่งแล้วก่อนแล้วก็ผมมาถึงตรง เลี่ยงเมืองสภ.เมืองก็จะเจออีกด่านหนึ่ง
อืม
ทีนี้นี่อีกด่านหนึ่งทีนี้มันทำไม
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ทำไมถึงด่านเยอะแยะขนาดนี้
ก็กวดขันวินัยจราจรปกติไม่เป็นไรครับ
แล้วเจอสามด่านมัน ด่านซับซ้อน
ซ้ำซ้อนก็เป็นเหมือนเขาขออนุญาตถูกต้องตามผู้บังคับการ
อ๋อ ครับครับครับ
ไปถามผู้บังคับการนะ
ครับผมโอเคเนี่ยท่านพูดอย่างนี้เนาะโอเค โอเคโอเคเพราะว่าเยอะแยะเหลือเกินนะครับด่าน
เขาก็มีปกติแหละครับ
ครับครับครับโอเคครับ ประชาชนเข้าใจนะครับ
ครับครับ
ที่ เอาเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเอากรุงศักดิ์ เอามาไล่ให้ไปเอา ว่ากันไป
จะไปอยู่เนี่ย จะไป ก็จะไปอยู่นี่ไง
โอ้มีอารมณ์เขาก็
ไม่มีอารมณ์คุยกัน
ไม่ใช่เขาตำรวจนะ ผมก็แปลกใจ
ครับ บ่ทีนี้แล้วเสียอยู่อีกอยู่บ่ได้เนี่ย
ที่ออกไปออกไป มันอยู่ก็ไปจอดพุ่นมันขวางทางเขา
ทีนี้แล้วว่าอยู่หรอก
เจ้าได้จอดขวางทาง
ไปทีนี้แล้วไปทีนี้แล้วเมาดู เฮ็ดไปรอดคันนี้เทือกันน่ะ ไปหัวจะปวด ครับเจ้า
โอ้ ตายตายเอาชมด่านนะครับเอาดู ไล่กุ้งศักดิ์นี้อย่างเดียวเลยโอ้ย โอ้ยก็เราก็สงสัยเนาะ ขอนแก่นกลายจะเป็นเมือง200ด่านแล้ว
เดี๋ยวจะแซงอะไรร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเด้เมืองร้อยด่านสารคาม
โคราช
โคราชโคราชอีก
เดี๋ยวอุดรเจอกันอุดรเจอกัน
อุดรจะไปเยี่ยมยามอุดรอยู่เด้อคือทอดอยู่
โอ้ เห็นพี่น้อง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 
โอ้นี่
เห็นพี่น้องเห็นพี่น้องโอ้ไปหาพี่น้องกัน
ป่ะ ไม่ใช่ละ พี่ป่ะ เอาบรรยากาศเมื่อกี้นะครับก็ โอ้คณะใหญ่ครับหมอลำ
โอ้บ้านเป็ดนี่แข็งแรงดีเนาะแท็กทีมดี แท็กทีมดีมาก
พวกเรา ลงไป หัวหน้าชุดก็บอกว่าเขาขออนุญาตไปถามผู้การเลยเขาบอก โอ้ยมันเราไปถามผู้การ สั่น
เดี๋ยวปรึกษาทีมกฎหมายปรึกษาผู้รู้ เดี๋ยวทำหนังสือไปถามผู้การให้ อาจจะนะ
อาจจะ
เดี๋ยวทำหนังสือไป
เดี๋ยวบอกทีมงานใช่ไหม ทีมงาน
ปรึกษาก่อน
เดี๋ยวคุยกันดูก่อนครับเรื่องนี้
ทำไมมันเหมือนเกิดกุลิยุคอะไรอ่ะโอ้ รอบเมือง
ประชาชนหากินลำบากครับแต่ว่าโอ้โหรถติดยาวเมื่อกี้ด่านใหญ่ด้วย ใหญ่มาก
ไปยามพี่น้องก่อนพี่น้องก็พี่น้อง
โอ้ไป
ก็เราข้าวเปล่า
เออเอาคือกันนั่นแหละ
เอาคือการของ ขอพิเศษได้ไหม เอาเนี่ย เอาเปรี้ยวมาให้ดีกว่า เอาเฮ็ดยังไงจะได้กินไปทำบุญเด้อขออนุญาตด้วยครับ
เนาะ พอดีหิวข้าวครับไป บอกแล้วอย่าพูดเสียงดังหิวข้าวซ้ำ
เฮ้ยซุ่มมาเคมาคา
เมื่อไรเครื่องจากนี้
เกิดรุ่นคุณหมอให้กูอีก
เออ
อะไรกูก็หนีตัวอะไร
เออ นึกว่าจะอยู่หนีดิ เอาโอเคผมยุติการไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาครับผมที่ไม่ได้กล่าวชื่อนะครับเดี๋ยวผมหิวข้าวกินข้าวก่อน ครับกินข้าวก่อนครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสวัสดีครับ